สวัสดีครับพบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรนะครับโอ้โหคือก็ตอนนี้หลายคนอยากให้มันมีจุดยุติที่มันดีๆจริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายมากๆนะครับก็คือไม่ต้องข้องแวะหรือไม่ต้องยุ่งกันแต่ว่าอย่างที่เราทราบว่าเราเนี่ยมักจะโดนหาเรื่องก่อนเรื่องของทุ่นระเบิดเนี่ยมันมีข่าวออกมาตอนแรกเลยนะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าแต่ว่ามีการแก้ข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราเนี่ยโชว์หลักฐานให้ทางทูตทหารของประเทศต่างๆดูด้วยว่าเป็นหลักฐานใหม่ทำเอาทั้งทางเขมรแล้วก็สื่อมาเลเซียหน้าแหกไปตามๆกันเลยนะครับถึงกระนั้นก็ตามนายอันวาซึ่งเป็นนายกของทางมาเลเซียที่คนมาเลเซียก็ไม่ค่อยจะชอบหน้าสักเท่าไหร่รวมไปถึงคนไทยด้วยยังชื่นชมทางผู้นำเขมรก็คือคุณมาเนตนะครับว่าแก้ปัญหาได้อย่างมีวุฒิภาวะแหมเขามีอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่เรื่องของเรื่องก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ทราบว่าตอนนี้แรงงานของทางเขมรก็ทะลักเข้ามาประเทศไทยพยายามตลอดเวลาตั้งแต่ยังไม่มีการปะทะกันย้ำนะครับว่าไม่มีการปะทะกันก็มีทะลักเข้ามาเป็นปกติอยู่แล้วพอมีการปะทะกันปุ๊บเราก็ปิดชายแดนอะไรต่างๆเขาก็พยายามเข้ามาถึงแม้ว่าเขาจะเดินทางกลับประเทศไปแล้วเยอะมากๆก็พยายามกลับมาไม่ได้ตรงผ่านชายแดนก็ขึ้นเครื่องบินเลยซึ่งตรงนี้นะครับมีข่าวลือย้ำนะครับว่าข่าวลือแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าข่าวเป็นเนี้ยมันจะดีมากๆเลยแล้วก็เป็นนโยบายที่สมควรทำด้วยก็คือการระงับสายการบินที่จะไปเขมรหรือที่จะมาไทยไม่ว่าจะเป็นไทยไปเขมรหรือเขมรมาไทยเนี่ยถ้าเกิดว่ายกเลิกจะดีมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เลยนะครับ มีแรงงานที่เขาไม่เดินทางข้ามชายแดนแล้วไม่ได้แอบลอดรั้วหรือว่าไม่ได้พยายามลอบเข้ามาใช้วิธีมาแบบนักท่องเที่ยวขึ้นเครื่องบินมาเลยค่าใช้จ่ายถูกด้วยนะครับแล้วก็ พอลงสนามบินก็ไปนู่นไปนี่แล้วแต่ว่าอยากจะทำที่ไหนแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาเยอะด้วยนะครับไม่ใช่มากันน้อยๆนี่คือภาพที่มันมีก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ข่าวลือแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นข้อมูลจริงซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจัดการปราบปรามได้มากน้อยแค่ไหนก็อย่างว่านะครับก็คือถ้าเอาตามกฎหรืออะไรเลยถ้าเขาใช้วีซ่านักท่องเที่ยวมาแบบนี้เราก็ไม่สามารถไปห้ามปรามอะไรเขาได้เพราะว่าก็เป็นมาแบบนักท่องเที่ยวแต่ว่าพอนักท่องเที่ยวแล้วปุ๊บ เราก็ไปทำงานตามสถานที่ต่างๆอันนี้เราต้องมีการ เช็คต้องมีการเช็คทีหลังว่าพวกที่เป็นนักท่องเที่ยวหรืออะไรเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนหรืออะไรบ้างแอบไปทำงานตรงไหนก็ถือว่าแสบมากๆดังนั้นจะให้ดีเลยยกเลิกสายการบินไปก่อนเลยระงับไปนะครับหรือจะให้ดีเนี่ยระงับแบบถาวรเลยมันก็จะดีมากๆก็ในเมื่อเขาก็ไม่อยากยุ่งกับเราเราเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากยุ่งกับเขาอยู่แล้วแต่ที่ว่าเรามีแรงงานเรื่องต่างๆเหมือนเป็นการช่วยเหลือกันทั้งที่จริงๆแล้วแรงงานชาติอื่นก็มีคุณภาพมากกว่าด้วย เรามาพูดตัวตึงคนนี้คนหนึ่งครับนางงามเขมรอดีตมิสแกรนด์ของทางฝั่งเขมรนะครับป๊อกกิมเทงโสธิดาซึ่งเราจำได้ดีจากวีรกรรมที่บอกว่าโดม <laughs> เคยยิ้มอ่อย จนกระทั่งไปไปมาๆโพสต์นั้นของบล็อกกิมเทงโสธิตาเนี่ยต้องลบไปนะครับไม่ทราบว่าด้วยอะไรก็ตามแต่ว่าคือโดมเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องคาสิโนอะไรต่างๆทางคนนี้ก็เลยมีการพูดกลับมาด้วยก็เลยกลายเป็นที่มาที่ประมาณนี้นะครับว่า โดมอ่อยอ่อยจริงๆยืนยันว่าอ่อยอะไรประมาณทำเป็นยิ้มอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรแทบจะไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันด้วยซ้ำเหมือนจะถ่ายไปรูปเดียวหรือ2รูปก็ว่าไปนะครับล่าสุด มีการไลฟ์สดร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บอกว่ายืนยันเลยสาบานเลยนะครับว่า ทางประเทศไทยหรือเสียมเนี่ยชอบเรียกว่าเสียมนะครับประเทศไทยเนี่ย เริ่มโจมตีก่อนอะไรประมาณนี้ ก็คือลุกลานดินแดนของเขาแล้วก็ทำร้ายคนเขมรเป็นจำนวนมากรู้สึกว่าคนนี้นี่จะถนัดเรื่องของการสาบานนะครับ นอกจากสาบานเก่งแล้วก็ยังเคลมเก่งด้วยใส่ชุดไทยลอยกระทงบ้านเขาเรื่อยก็อย่างที่บอกนะครับว่า ความละเอียดหรือความประณีตต่างกันถึงแม้ชุดจะดูแบบไกลๆทำตาปลือๆเบลอๆนะครับดูเหมือนจะคล้ายๆกันแหละแต่ให้ดูนะครับว่าความละเอียดของผ้าหรืออะไรเนี่ยมันไม่เหมือนกันแม้กระทั่งกระทงด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ